อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม Subscribe สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะฮะซึ่งเป็นคนจีนนะครับอยู่ที่ประเทศจีนกำลังทดสอบการขึ้นเขาของเจ้าพระเอกของเราคันนี้นะครับ Tank 300นั่นเองนะฮะหลายคนก็อยากได้ Tank 500นะครับในประเทศไทย แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับก็อยากได้ Tank 300เหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นการทดสอบ Tank 300นะครับในการขึ้นเขานะแต่การทดสอบของเขานะครับไม่ใช่เขาแบบทางลาดเรียบนะฮะแต่เป็นแบบเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับแล้วก็มีความลื่นอยู่พอสมควรเลยนะฮะ Tank 300ก็ดูทรงแล้วอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างนะครับแต่ด้วยแรงบิดและพละกำลังนะฮะก็สามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับโดยในคลิปนี้อาจจะมีการยึกยักอยู่สักเล็กน้อยนะครับแต่ก็สามารถขึ้นไปได้นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ